อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบ EA นะครับ ที่ชื่อว่า KZ AI Reactor ตอนนี้แจกอยู่ตัวเดียวครับ ให้คนที่เทรดบนโบรกเกอร์ Exness ไปลองใช้กัน เพราะผมทดสอบอยู่โบรกเดียวตอนนี้ แล้วก็ทำ forward test ขึ้นไปด้วย โดยตอนนี้พัฒนาขึ้นมาในสองคู่เงินละที่ทำ back test มาจนคิดว่ารอดแล้ว สิบห้า เดือนเนี่ยรอดไปทั้งคู่ ทั้งพอร์ตเซนแล้วก็พอร์ต standard แต่วันนี้จะมาทดสอบแบบพอร์ต standard ให้ดูของยูโรดอลลาร์แล้วก็ดอลลาร์เยนนะครับ โดยโหมดเนี้ยโหมดเทอร์โบก็คือความเสี่ยงจะสูงสุดละ มีโอกาสดอดาวเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในโหมดเนี้ยเพื่อเร่งการเติบโต ให้เราสามารถถอนทุนทุนในพอร์ตเราได้เร็วขึ้น เพราะว่าระบบ grid อะส่วนใหญ่มันมีโอกาสจะล้างพอร์ตอยู่ แต่ข้อดีของมันคือมันจะทำกำไรเสถียรแล้วก็ถ้าเราตั้งค่าดีๆมันจะถอนทุนเร็ว เช่นประมาณสามเดือนหกเดือนก็ได้ทุนคืนละ ที่เหลือเราก็ปล่อยวิ่งแล้วค่อยๆถอนกำไรออกมาก็ได้ ส่วนนี้จะเป็นตัวแค่บอกว่าจะเริ่มใช้ความเสี่ยงน้อยเมื่อทุนเท่าไหร่ ร้อยเคก็ประมาณแสนเหรียญนี่ก็จะไม่เพิ่มความเสี่ยงละเพื่อที่เราอยากจะได้กระแสเงินสดมาเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยมันไว้ นี้จะมาทดสอบดูนะครับ ต้องใช้กราฟ เอ็ม หนึ่ง ก็เซตทุกอย่างให้เรียบร้อย อันนี้น่าจะเซตครบละ พอร์ต standard ทุนเริ่มต้น หนึ่งพัน เหรียญ ทดสอบกันว่าเนี่ยประมาณ สิบห้า เดือนนะ สิบห้า สิบหก เดือนจะขึ้นไปเท่าไหร่ นี่ก็วิ่งแล้วครับ รอดูให้ดูที่มันวิ่งอยู่นี่ มาดู balance สุดท้าย อันนี้ปรับความเร็วให้มันสูงสุดละ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลา เพราะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบอีกตัวดูว่าพันเหรียญเนี่ย จากเดือนหกปีที่แล้ว กว่าจะได้ทุนคืนเนี่ย น่าจะประมาณหก หกเดือนเลยตัวเนี้ย อันนี้มาเดือนเก้าแล้ว ถ้าสังเกตผลผล backtest นี่จะอิงกับ Exness นะครับ เป็นแบบ Real Ticks ก็คือดึงข้อมูลจริงจากตลาดมาเลย มันจะมีการเปิดทั้ง Buy และ Sell ครับ แล้วแต่ ตอนนี้ก็เดือนสิบเอ็ดครับ ผ่านมาประมาณสี่เดือนแล้ว ก็จะเห็นว่าเนี่ยจากพันขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละพันห้า ถ้าแนะนำก็รอให้มันขึ้นมาสัก สองพัน ก็ถอนออกไปได้ ถ้าสมมุติว่าใครลงทุนแบบ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันความเสี่ยงมันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนด้วยเงินที่เราเป็นเงินเย็นแล้วก็เสียมันได้ทั้งก้อนครับ ถ้าเราลงทุนน้อยกว่าพันเนี่ย เราก็ไปเล่นพอร์ตเซนอาจจะเริ่มที่หมื่นเซนอะไรเงี้ยหรือร้อยเหรียญก็จะดีกว่า เพราะว่าถ้าต่ำกว่าพันเนี่ยล็อตมันจะไม่ได้ละ มันมีโอกาสแตกสูงครับ มันไม่ มันแตกแน่นอน ถ้าต่ำกว่าพัน เพราะว่ามันพอร์ตมันไม่พอ เขาเรียกว่าพอร์ตมันไม่พอ แต่ถ้าพันเหรียญเนี่ยได้อยู่ นี่ผ่านมาประมาณจากเดือนหกใช่ไหม ก็ประมาณเจ็ดแปดเดือน ขอกลับไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่รันเป็นโหมดเทอร์โบเค อี ยู นี่ค่อนข้างจะวิ่งช้าอยู่ครับ สังเกตดูว่ากว่าจะคืนทุนเนี่ยในช่วงนี้ก็เกือบปีเหมือนกันนะ แต่มันก็ทำเงินออกมาเรื่อยๆ สังเกตมันจะแก้ไม้ไปเรื่อยๆ ซึ่งเนี่ยถ้าเซ็ตไม่ดีอะในระบบกิจส่วนมากอะโอกาสไม่รอดจะสูงมากครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง backtest ในหลากหลายรูปแบบเลย แล้วก็ทำ forward test ด้วย backtest นี่ก็ถือว่า สิบห้า เดือนนี่ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้ว สังเกตดูประมาณเนี้ยเดือนสี่ ประมาณสิบเดือนนะ อันเนี้ยสำหรับ อี ยู ค่อนข้างช้าอยู่ อี ยู ยู เจ จะไวกว่า เพราะผันผวนมากกว่า ผมก็จะค่อยๆทดสอบเพิ่มไป <coughs> ประมาณเดือนละคู่เงินเลยนะ เดือนสองเดือนคู่เงิน เพราะต้องทดสอบจนแน่ใจแล้วก็เอาไปขึ้นวางไว้ใน MyFXBook ด้วยพอร์ตเซนเลย เริ่มจากพันเซนทุกพอร์ตเพื่อดูstress test ว่ามันใช้ได้จริงไหม ในภาวะที่เงินน้อยที่สุดปั้นไปได้แค่ไหน ยิงยาวไม่มีถอนครับ พอร์ตที่ forward test ตอนนี้เพิ่งเริ่มเก็บก็ยังไม่มีอะไรน่าดู รอให้สักพักก่อนค่อยมาแชร์กัน นี่เข้าเดือนที่สี่แล้ว ปัจจุบันนี้เป็นเดือนที่สิบเอ็ดนะครับ ปีสองพันยี่สิบห้า วันนี้วันที่สิบสอง ผ่านมาสิบเอ็ดเดือนก็ขึ้นเป็น สองพันห้าร้อย เหรียญครับ ก็คือจากเงิน สามหมื่น เนี่ย ขึ้นมาประมาณ เจ็ดแปดหมื่น แล้ว ก็ใกล้ๆแสน สิบห้า เดือนนี่น่าจะได้ประมาณแสนหนึ่งก็คือเหมือนเอาเงินเราเนี่ยมาเสี่ยง เพื่อผลตอบแทนที่เยอะกว่า แต่ระบบกิจควรจะ ควรจะอย่าไป all in กับมัน เอาเงินเย็นมาลงเงินที่เราแบบ เหมือนเป็นลงทุนทำเขาเรียกว่าเหมือนลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่าง เราก็ลงทุนหมื่นสองหมื่นนี่คือปกติใช่ไหม เนี่ยเอามาลงในระบบเนี้ยก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่คุ้ม กับความเสี่ยง เพราะว่า เวลาเราไปลงทุนธุรกิจเลยเราก็เหมือนกับมีโอกาสที่มันจะเจ๊งหรือเสียทั้งก้อนอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าใครขายของอะไรยิ่งรู้ดีแบบ ลงสามหมื่นบางทีก็กำไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่นี่ก็เทียบแล้วก็ถือว่าโอเค เราก็เริ่มลงจากน้อยๆเพื่อความมั่นใจครับ ใครมีเงินเยอะก็ลงได้ ซึ่งผมจะผมก็ใช้จริงอยู่ตัวเนี้ย ผมเริ่ม ปีหน้าก็จะ วิ่งเต็มระบบแล้ว ตอนนี้ก็ลองทดสอบอีกเดือนสองเดือน แต่บางคนเขาก็อยากใช้เลยเขาก็มาเติมเลยนะ เขาไม่ซีเรียสครับ นี่อ๋อเดือนแปดละก็ขึ้นมา ถ้าดูสามพันเหรียญสามพันเหรียญ สามพันเหรียญแล้วครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่ นี่เดือนเก้า แล้วเดี๋ยวจะมา run ยู เจ ให้ดูครับ ยู เจ นี่ผมลอง run มาละประมาณ ขึ้นเยอะกว่านี้ เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิป เพราะว่า มาทำ backtest ให้ดูเพื่อที่จะได้ รู้ว่าแบบเออเนี่ย ระบบเนี้ยลงพันเหรียญมันก็ยังรอดได้ แต่เราต้องออกแบบ ระบบมันให้ดีๆ ตัวนี้จะใช้ เอ ไอ ในการปรับแต่งนะครับ แล้วก็ พวกพารามิเตอร์อะไรเงี้ยจะเก็บข้อมูลไว้ใน Database เพื่อที่เราจะมา เก็บสถิติแล้วก็ปรับแต่งมันได้ตลอดเวลา จะได้ไม่ต้องมาลงใหม่ตลอด อ่าจบที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก เหรียญนะครับ มาดูกราฟก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ ส่วนในตัว Quality เนี่ยมันจะเป็น Quality ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะอยู่แค่ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งลอง test แล้วทั้ง ก่อนหน้าแล้วก็ปีนี้มันก็รอดที่ที่ต้อง run เต็มปีที่แล้วด้วยเพราะดูดอดาวครับว่ามันจะรอดไหมเพราะไอ้ Quality ไม่ดีส่วนใหญ่มันจะไม่รอดเพราะดอดาว แต่นี่มันคือรอดก็ถือว่าน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งครับ เพราะถ้า run แยกกันมันก็ยังรอดอยู่ ผม run แยกตามเดือนแบบ แต่เพื่อให้ดูคร่าวๆก็คือเนี่ย Profit Factor ก็ หนึ่งจุดแปดแปด ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ Win Rate ไม่ได้เยอะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าต่างๆก็ มือใหม่อาจจะไม่เข้าใจ แต่ดูคร่าวๆว่ามันรอด ขึ้นกำไร จากร้อยจากพันขึ้นมาเป็นสามพันสี่ ต่อไปเรามาดู อ่า ยู เจ กันเลยดีกว่า เงื่อนไขทุกอย่างเหมือนกัน ตัวเนี้ยผมจะตั้งทุกอย่างมันจะตั้งแค่เลือกตัวให้ถูกครับ มันก็จะไปวิ่งหาตัว ยู เจ ละ สมมติในการใช้จริงนะ เป็นโหมดเทอร์โบเหมือนกันนะมาดูดิว่า ยู เจ เนี่ย จะเป็นยังไง พันเหรียญจะรอดไหม อันนี้เหมือนมารีวิวการ backtest ให้ดูนะครับ เพราะว่า forward test มันต้องใช้เวลา รอมันโหลดข้อมูลแล้วนะอ่ามันวิ่งแล้ว อ่าเริ่มวิ่ง ยู เจ ยู เจ นี่ขึ้นค่อนข้างไวกว่า ยากมากในการปรับแต่งให้มันรอดเนี่ยเพราะว่าลองมา โหหลักเดือน กว่าจะหาจุดที่มัน อยู่รอดและทำกำไรได้เขาเรียกว่าพอใจเราอะ เพราะพวกนี้ความเสี่ยงมันสูงมากเพราะฉะนั้นการปรับแต่งมันต้อง ดีแล้วก็ต้องไวพอที่เราจะคืนทุนด้วย ถ้ามันเป็นกิจแต่ผลตอบแทนช้าเราคืนทุนช้าเราก็เสี่ยงสูงขึ้น นี่ค่อนข้างไวนะครับขึ้นจะเท่าตัวละแค่ จากเดือนหกอันนี้แค่สองเดือนนะ ยู เจ นี่คืนทุนไวมาก เพราะว่ามันผันผวน ยิ่งผันผวนนะกิจยิ่งทำงานดีเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปใช้กับทองหรือว่าบิตคอยจะทำงานไม่ค่อยดีเพราะทิศทางมันชัดช่วงนี้ แต่คู่เงินมันจะไม่วิ่งไปไหนมันจะวิ่งกลับอยู่ที่เดิมมันจะขึ้นก็ขึ้นไม่เยอะสุดท้ายก็จะวกกลับมาบ่อย เพราะมัน มันยากที่จะขึ้นไปมีมูลค่าเยอะเพราะมันถูกควบคุมอยู่ อย่างเช่นค่าเจแปนเยนอ่ะมันไม่มีทางขึ้นไปสิบเท่าอะไรเงี้ยเป็นไปเป็นไปเป็นไปได้แต่ยากมาก ฉะนั้นก็จะทำให้ระบบเนี่ยหากินได้อ่าตอนนี้เดือนเก้าก็ขึ้นมาเท่าตัวเนี่ย อันนี้ก็คือสามเดือนถอนทุนได้ละ สมมติถ้าไม่เสี่ยงนะถอนทุนแล้วก็เก็บไว้เลยแล้วก็ปล่อยวิ่ง ถ้าแบบว่าเสี่ยงสูงๆก็ปล่อยวิ่งยาวๆอ่ะหรือว่าถอนกำไรมาบ้างเพื่อที่จะได้แบบ เวลามันพลาดก็จะได้ไม่เสียอะไรมันมีช่วงดอดาวหลักหนักด้วยเพราะเทอร์โบมันจะ ปรับให้รับดอดาวได้สูง นี้ยังไม่พ้นปีเลยนะครับจะขึ้นไป หนุนยูเจนี่ค่อนข้างจะแบบ ผันผวนหนักอ่ะต้องเป็นคนที่ ถือปล่อยทิ้งเลยอ่ะประมาณว่า ลงทุนได้อ่ะขาดทุนก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราถอนทุนมาแล้วเราก็จะไม่ซีเรียสซีเรียสน้อยลงละเพราะว่าเหมือนปล่อยเป็นที่เหลือเป็นกำไรละ อย่าไปอย่าไปโลภมากคือมีทุนก็ได้ทุนคืนก็เอาทุนคืนก่อนแล้วก็ปล่อยให้กำไรมันวิ่งแต่อย่างน้อยต้องให้มันมีสักพันเหรียญในพอร์ตครับมันจะปลอดภัย เพราะระบบนี้มันปรับล็อตให้อัตโนมัติด้วย นี่ประมาณ ครึ่งหกเดือน ประมาณขึ้นจากพันเป็นสองพันหก ประมาณหกเจ็ดเดือนขึ้นมาประมาณสามเท่า ก็ถือว่าเร็ว ก็จะเสี่ยงสูงกว่า อี ยู ดูจากความผันผวนแล้วก็ดอดาวจะไม่เสถียรเหมือน อี ยู เท่าไหร่ แต่ก็รอดได้สิบห้าเดือนก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เพราะว่า ภายในปีนึงอ่ะส่วนใหญ่มันจะกำไรขึ้นไปแล้วไงหกเดือนถึงสิบเดือนเงี้ย ถ้ามันอยู่รอดได้เกินปีแปลว่าเราได้ทุนคือมีโอกาสได้คืนทุนคืนสูง เว้นแต่จะเจอตออย่างนี้แต่แบบอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ forward test ดูว่ารอดครบปีไหมอะไร เพราะเราไม่รู้อนาคตจริงๆได้เพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักถึงความเสี่ยงตลอดเวลา อันนี้เข้าเดือนที่สองปีสองพันยี่สิบห้าละ รอมันวิ่งครับขึ้นมาประมาณ สามพัน ไปไปไวกว่า อี ยู เยอะตัวนี้ ค่อนข้างใช้เวลานะครับ ก็สามารถ กดข้ามไปดูเลยก็ได้ช่วงมันรันเสร็จแล้วแต่ผมก็จะปล่อยให้มันวิ่งไปเรื่อยๆตามเวลาจริงนะนี่ก็ปรับ speed ไวสุดละ backtest เพราะว่าถ้านานกว่านี้คลิปจะกินเวลานาน เดือนที่อะไรละประมาณเดือนสาม เข้าสู่เดือนที่สามครับ เหลือประมาณหกเจ็ดเดือนนี่ขึ้นมาสามพันละ แต่ว่าลงทุนประมาณปีหนึ่งเนี่ยก็กำไรเท่าสองเท่ามันก็เหมาะสมเพราะมันเสี่ยงสูงเสี่ยงสูงมันต้องได้กำไรประมาณนี้เพราะว่าถ้า เสี่ยงที่ได้กำไรสิบยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีแต่มีโอกาสแตกถ้าเป็นระบบกินเงี้ยอย่าไปลงทุนครับมันคืนทุนช้ามันไม่มันไม่คุ้มเสี่ยงเวลามันคือความเสี่ยงอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้อง อะไรที่มันเสี่ยงอ่ะเราก็ต้องได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงเรา พวกระบบระบบกิจที่เพิ่มล็อตอะไรเงี้ยถ้าปรับไม่ดีพังง่าย พังง่ายมาก แต่นี่เราเหมือนแบบเออเราก็เอาสักห้าเปอร์เซ็นต์ของสิบเปอร์เซ็นต์ของ ของทุนเราทั้งหมดเนี้ยมาลง ถือว่าถ้ามันโตไปได้มันก็มีโอกาสโตไปอีกสิบยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยในสามถึงห้าปีหรือมันอาจจะไปยาวนะ ไปยาวได้เราก็สบายสบายผลตอบแทน แต่อย่าไปอย่าไปคาดหวังกับ เอาทุกอย่างมาลงในกิจตัวเดียวครับไม่แนะนำ การลงทุนในระบบ EA นี่ต้องเป็นเงินเย็นครับ เพราะมันไม่ได้วิ่งไวขนาดนั้น มันก็รอนานนะรอเป็นหลักเดือนครึ่งปีอะไรเงี้ย เพราะระบบที่มันผลตอบแทนร้อยเปอร์เซ็นต์ในเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยมัน มันจะอยู่สองสามเดือนมันก็เสี่ยงแย่ละ ไอ้ยิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าไม่ฟลุกจังหวะตลาดจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะตายไม่เกินปีจะตายผลตอบแทนที่เร็วเกินไป มันแฝงด้วยความเสี่ยง เท่าที่ทดลองมาประมาณเนี่ยหกถึงสิบสองเดือนเนี่ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมันจะยิงได้ยาวอาจจะห้าปีสิบปีเลยก็ได้ใครจะรู้ อันนี้ก็ ก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลมากเพราะมันเดือนสี่เนาะขึ้นมาสามพันจะสามพันห้า สังเกตดูมันก็จะวิ่งวนไปวนมาแล้วก็ขึ้นวิ่งวนไปวนมาแล้วก็ขึ้น ซึ่งพวกนี้ก็เอาไปรันบน วี พี เอส ครับไปเช่า วี พี เอส แล้วก็รัน ถ้าเราลงทุนแบบน้อยก็ไม่คุ้มค่าเช่า พันพันเซนอะไรเงี้ยไม่คุ้มหรอกอย่างน้อยต้องสาม ร้อยร้อยเหรียญอะไรเงี้ย หมื่นเซนถ้าลงพอร์ตเซนนะพอร์ตเซนก็เทรดได้เพราะปรับมาแล้วเหมือนกันเลยพอร์ตเซนกับ standard ต่างกันแค่จำนวนเงิน แต่ถ้ารันเต็มระบบก็ พันเหรียญไปปล่อยปล่อยทิ้ง ความเสี่ยงก็คือเสียพันเหรียญแค่นั้นเลย เพราะว่าการเทรดการอะไรเงี้ยมัน การขาดทุนมันคือความเสี่ยงแล้ว ไม่มีการเทรดไหนที่ไม่มีขาดทุนนะ ผ่านมาเดือนที่ห้าแล้วขึ้นไปจะสี่พันเหรียญละ ก็ ปล่อยรอไปนั่งรออย่างเดียว เปิด EA เราก็นั่งรออย่างเดียวตอนนี้ก็ มีคนมาร่วมทดสอบนะในพอร์ตเซนอะประมาณสามสิบกว่าคนละ ก็ลงหมื่นหมื่นเซนกันหมด แต่ทุกคนก็จะเข้าใจความเสี่ยงมันอยู่แล้วว่าเออมันก็มีโอกาสที่จะ พอร์ตแตกได้นะแต่ก็ทดสอบมาแล้วสิบห้าเดือนรอดอยู่ ถ้าได้ทุนคืนก็จะแนะนำให้ถอนกันให้หมดน่าจะประมาณช่วง เดือนสี่ปีหน้าอะไรเงี้ยหรือว่ากลางปีหน้าอาจจะได้ละทุนคืนแล้วก็ปล่อยวิ่ง กินเวลาถ้าปีหน้าดีก็ อาจจะมีคนมาลงพันเหรียญจริงๆตอนนี้ก็ลงได้ถ้าถ้ามั่นใจใน backtest นะหรือว่ารับความเสี่ยงได้ มันก็จะ ปั้นไปไง เราพอเราคืนทุนเราก็สบายแล้วรอรับเงินอย่างเดียว ถอนสักสองสามเดือนครั้งก็ได้ ขึ้นมาที่ สี่พัน แล้วครับ เดือนที่หก เดือนที่หกหรือประมาณ สี่ห้า เดือน น่าจะถึง ห้าพัน อยู่ น่าจะถึง ห้าพัน อยู่ มันเฉลี่ยประมาณเดือนละ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แปดเปอร์เซ็นต์ พอร์ตเทอร์โบ ถ้าเป็นในตัว ยู เจ น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แต่ก็ต้องแลกกับความผันผวนนะ ที่บางช่วงลากลงมาลบกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ความเสี่ยงที่จะมีโอกาสพอร์ตแตกเวลาโดนลากยาวๆ ซึ่งไม่ได้เกิดบ่อยอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ยังไม่เจอ แต่เราก็ต้องรู้ไว้ก่อนว่ามันมีโอกาสเกิด รถกู้เงินเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ มันวิ่งไป เดี๋ยวมันก็จะวกกลับมาให้เราปิดได้อยู่ดี นี่เราก็จะจำกัดไว้ด้วยว่า มันจะเทรดไม่เกินแปดไม้แล้ว พวกนี้เราต้องเก็บสถิติแล้วก็วิจัยให้ละเอียด เพื่อที่จะให้มันมีโอกาสอยู่รอดมากที่สุด ถ้าใครทำ backtest ไม่ดีมันจะอยู่รอดไม่ดีแล้วแป๊บเดียวมันก็จะไปละ ก็ต้องมาลง อ่า นี่กระชากขึ้นเห็นไหม ก็ยังไม่เท่าไหร่ ก็ปิดได้ สี่พันสามร้อยห้าสิบหก ที่เดือนเจ็ด อีกสี่เดือนใกล้ครบแล้วครับ ใกล้หมดแล้ว นี่ค่อนข้างยาวนะ คลิปนี้ยาวเลยทีเดียว ก็เหมือนมาดู backtest backtest เนี่ยผมทำเป็นร้อยๆเลย บางวันก็ทำตั้งแต่เช้ายันกลางคืนนะ เพื่อที่ปรับแต่งเนี่ยมันใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ กว่าเราจะหาค่าแต่ละค่าที่มันจะอยู่รอดได้แต่ละตัว อย่างทองคำกับบิตคอยน์ลองมาหมดก็ยังไม่ได้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นคู่เงินอ่ะ มันไม่ดีกับพวกระบบกิจ เพราะฉะนั้นใครจะรัน EA ระบบกิจพวกทองคำก็ต้องระวังครับ มันไม่ค่อย มันความเสี่ยงมันจะสูงเพิ่มขึ้นอีกเยอะ ระบบกิจรันทองคำนี่ก็ต้องผลตอบแทนจะไม่ดี เพราะว่ากิจมันจะกว้างมากเวลามัน เพราะว่าราคามันจะวิ่งไปทางเดียว แต่คู่เงินเนี่ยมันจะมีการแทรกแซงจากรัฐบาลของแต่ละประเทศด้วย พวกรักษาค่าเงินทำให้ราคามันค่อนข้างผันผวนอยู่ ว่าระบบกิจที่เสี่ยงน้อยๆเขาก็จะรันได้ยาวเป็นสิบปีเลยนะ แต่ผลตอบแทนก็จะไม่หวือหวาเท่าไหร่ รอนาน รอนานเกิน แล้วก็เร่งความเสี่ยงขึ้นมาหน่อย เพื่อที่จะได้คืนทุนไวๆ อันนี้ในในอย่างจังหวะที่มันลงอ่านี่ก็รอดอยู่นะ อีกประมาณสองเดือนก็จะครบละ สี่พันหกแปดสิบ ลงสามหมื่นก็ได้คืนมาแสนกว่าบาทปีนิดๆ จริงๆเราถอนสามหมื่นคืนเราก็ไม่เสี่ยงเลยละใครอยากแบบว่าลุ้นๆไปเลยสามปีห้าปีก็ได้อยู่ หรือว่าถอนกำไรมาบ้างรายสามเดือนรายหกเดือนเนี่ยเพื่อที่เราจะได้ มีอะไรกลับมาบ้าง สี่พันแปด แล้วครับ อีกประมาณ สองเดือน น่าจะห้าพันอ่ะปิดห้าพัน ก็คือโตขึ้นมา จากพันเป็นห้าพันก็ประมาณห้าเท่า ในสิบห้าเดือนสิบหกดิสิบหกหรือสิบเจ็ดเนี่ยประมาณนั้น เดือนหกปีที่แล้ว ก็ อันเนี้ยถ้าใครสนใจก็ ต้อง ทักผมมานะครับเพราะผมไม่ได้ขายตัวเนี้ย ให้ใช้ฟรีสำหรับ partner เพราะว่า อนาคตอาจจะขายแต่ต้องทดสอบเยอะกว่านี้ถ้าขายมันก็ต้องรองรับทุกโบรกอะไรเงี้ยปรับแต่งให้ เข้าได้กับทุกโบรกใช้เวลาเยอะอันนี้ก็เอามาใช้เลยกับ Exness ให้ใช้ฟรีกันก่อน เพราะ แบ่งๆกันใช้คนที่อยู่ด้วยกันมานาน ห้าพันเรียบร้อย ยังเหลือประมาณเดือนหนึ่ง เดือนสิบละอ่า ตอนนี้เดือนสิบเอ็ดวันที่สิบสองแต่ผล backtest มันจะมีประมาณสิบเอ็ด ต้นต้นเดือน นี้ยังขึ้นอยู่ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเห็นว่าระบบเนี่ยมันสร้างกระแสเงินสดให้เราได้เรื่อยๆ แต่ความเสี่ยงของเราก็คือเงินที่เราเอาไปวาง มีโอกาสที่จะ หมดหมดไปได้แต่ ก่อนที่มันจะหมดเรามันก็ต้องสร้างกำไรเราให้คุ้มก่อนไง คุ้มที่จะได้คืน เพราะว่าถ้าถึงเราได้กำไรมาคุ้มแล้วอะถึงพอร์ตแตกเราก็แค่เอา ก็ เติมเข้าไปใหม่ก็รอก็ได้กลับมาใหม่อะไรเงี้ย เพราะมันไม่ได้แตกบ่อยขนาดนั้น ถ้าไม่แตกได้ยิ่งดี แต่ถ้าแตกก็ได้กำไรคุ้มแล้วอะไรเงี้ยเราก็แค่เติมเข้าไปใหม่ก็บริหารไปเรื่อยๆกระจายไปงอกไปเรื่อยๆจากกำไร คิดดูอีกสามปีห้าปีอะถ้าเราทำอย่างเงี้ยมีสักสี่ห้าพอร์ตหรือว่าสิบพอร์ตเนี่ยจากสิบคู่เงินที่เราทดสอบก็สบาย ตัวไหนพัง run ไปได้สองปีพังก็เอากำไรมาเติมกลับมา มันก็จะได้กำไรไปเรื่อยๆไงเราแต่เราต้องปรับแล้วก็บริหารความเสี่ยงให้ดีๆซึ่ง ผมก็ทำเนี่ยระยะยาว เพิ่งมาทำ EA ปกติเทรดมือเพราะว่าอยากจะกระจายรายได้ ซึ่งมันเป็นรายได้ทางสบายตอนนี้ห้าพันสามเก้าห้าพันสามเจ็ดสิบสาม อาจจะครบละ ห้าพันสี่โอ้ห้าพันสี่พอดี ห้าพันสี่เหรียญ เกือบเกือบสองแสนแล้วเนาะ สามห้าสิบห้าสามสี่เออแสนประมาณแสนแปดอะไรประมาณนี้ไหม อ่ามันดูกราฟเนี่ยก็จะเห็นมันจะมีดอดาวเป็นระยะทุก สี่เดือนอะไรประมาณเนาะ ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยเยอะเนี่ย อันนี้คือเยอะสุด History Quality ก็เหมือนเหมือนกัน Win rate น้อยกว่านะ แต่กำไรดีกว่า Profit Factor จะพอๆกันเลย หนึ่งจุดแปด ซึ่งถือว่าสำหรับผมถือว่าดี ก็ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ตัวนี้ ให้ใช้ฟรีอยู่ ตอนแรกมี วี พี เอส ให้ใช้ด้วย สิบห้า เครื่อง แต่ตอนนี้เต็มหมดแล้ว สิบห้า Terminal ไม่ใช่ สิบห้า เครื่อง เต็มหมดละ ก็ต้องไปหา วี พี เอส รันกันเองนะครับ ใครสนใจ ก็คือใช้ได้ดีระดับหนึ่ง เพราะผมก็รันอยู่เหมือนกัน ตอนนี้มีรันอยู่ สามสิบ กว่าคน ก็ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า